ไม่ปู
สวัสดีครับพี่น้อง
ภาวนา
ป้องปายแคปเอาหน้าจอน้ำกระได
โอ้ยสิต้องเป็นจังไหนล่ะปู
ฉากนี้เป็นฉากที่รอคอย เดี๋ยวเจอเลย
รอคอยแบบใด
ฮะ
รอคอยแบบใด
เอ้าจะเป็นผู้ภาคให้ได้นี่
ปูอันฟืนมันเหมือนกันเด้
อ่าอะไรนะครับ
ผู้ภาคนี่จะเป็น
บ่มีฟืนดังไฟ
อ๋อผู้ภาค
ผู้ภาค
ต้มน้ำไปเด้
อ๋อ
ผู้กำกับได้มั้นี่
ตอนตอนแรกใครภาค
อีเบอร์
เอเวอร์ภาคมาที่พระเอกวัดสิภาคโอ้ยตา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 ย
ไม่พูดดีกูไปเขาเนี้ย มันกูสิสูงละกูบาด
ต่อไปก็สิเป็นพระเอกวัดนะครับ
มันสิแปลว่า
พระเอกวัดเป็นคนภาคครับผมรับบทเป็นคนภาค
สร้างคิดคิดได้จังไดวะเสี่ยวกุฏิเอาแป้งนี่ไปเผาไฟไหม คนสิอยู่จังไดล่ะบาดนี่สร้างมือหัวคิดเออ นี่เอ้ยเผาไฟ
ได้ทำแม่เป็นฤาษี
เอาบ่แม่นฤาษีกันเลย
เป็นฤาษี ว่าเป็นฤาษี
หลวงตา
ว่าจังไหน
ให้ถามเนี่ย
ถามว่า
ซื้อหลวงตาซื้อหยัง
กูซื้อสอง
โอ้ยนี่บอกเขาว่าอีโสระยะอีโสบุญอีโสเนา อีบอกกูโสรถ
โอ้ย
โอ้ย พระเจ้าฤาษี
บ้าบ้าบ้าแกแก
เดี๋ยวให้ได้แน่ให้ได้แสบๆแน่สัน
ด่ามา
อีบอกพี่ขอตามึง เสียบอกเสีย
เสียพี่ผมพี่กันแน่ถ้าขอตาเขาเสียไปกันไปหาตัวน้ำสังกัดซ่าเลยตัวเทียงกับหลวงตาไม่เข้าใจบ้างข้านี่
เจ้า
ไป
ปูปูเราคือจีนวะ
เจ้าถึงแก้วนามา เดินป่า มาหลายวันเลย ตามหาเขาสุเมลูบ่ทันน้องพันพอ แต่หัวใจบ่มีทอความฝันรอ ให้ฝันฟ้า
มาแล้วพระเอกวัดศิวดล
และสาธุเด้อ ลูกเทวดา ทั้งเจ้าฟ้าให้ซอยคุ้ม
อยากไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้ยน้องคุ้มนั่นเลี้ยงบาง องค์เทวะให้เลี้ยงบางทุกก้าวยางอย่ามีภัยเออเออเออ
<laughs>
ความสุขและ
ไปอยุดใจเลยนะ
ใจ ซอยเด้อในถือขี้บ่มือซอยเด้อ
สวย
โอ้ ในเด้อค่ะเอ้ย สุดยอดอาจารย์ อย่าซ่านะพี่บ้าพี่บ้าเล่นยังก็ได้เด้ ได้ โอ้ ยังเนี่ย ขอบคุณค่ะ นี่ยังโดนเนี่ย จ่ายเงิน ค่ารถ ขอบคุณค่ะเอาเบิดละ บาทนึงเตา ยอดกระปุกขอบคุณค่ะพูดว่าจะให้ลอยนึง ขอบคุณค่ะ ลำลำเรื่อยๆเนอะ แม่จ๋า มันแม่นอนเบิดละตี พ่อจ๋าแม่จ๋า แก้วน่ะยาว มาสามมือสามคืนแล้ วย้อนว่าอยากได้พ่อแล้วเป็นผัว จ้าก็เขาอยู่แม่มันอยู่หมองไหนแม่ หาที่ไหนก็หาพ่อพ่อแม่ ไปเศร้าใส่หมองใหม่มันก็เด้อ
หลังจากที่นั่งแก้วนามาเดินทางเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเสียเหลือเกิน ย่างย่องย่องเข้าไปทางภูมิใหม่ภูมิหนึ่ง ย่างเข้าไปเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็ย่างขึ้นมา ย่างขึ้นมาแล้วก็ถอยหลังลงไปคือเก่า
ไปละ
เออถอยแล้วก็ขึ้นมาอีกคือเก่าเดี๋ยวมา
ไปไปขึ้น
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาทางหน้าพี่ หน้าทางหลังพี่เออขึ้นมา เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเลี้ยวไปเห็นเลี้ยวไปเห็นพระฤาษีนึกว่าเสียห้องกับแห้งมา หลังจากนั้นนักแก่เลยย่างไป
ย่างไป
ย่างยองยอง
ยองยอง
ยองยองไป
ยองยอง
ยองอีก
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 หลังจากนั้นนักแก่ก็เลยหันหลังให้พระฤาษี
อันละ
ก้มลงไปห้องดังๆมา
ว้า
โอ้ ตดแตกใส่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจำมาอยู่จำมาอยู่
ด้วย ด้วยความจำใจ
เดี๋ยวดมมาก่อนเดี๋ยวดมมาก่อนมันเป็นภาษามาอยู่นี่
ด้วยความจำใจพระฤาษีตื่นขึ้นตื่นขึ้นลุกขึ้นยกมือง่างขึ้นบอกแห้งง่างขึ้นบอกแห้งต้นไหนจะของ
ไม่อยาก
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
นักอีหนึ่งแหละกับนักอีหนึ่งไม่ภาคเนี่ย
อีผักเก่าอยู่อีผักใหม่มาแล้ว
แต่ว่าทีมงานฝ่ามือเซ็นที่นักแก้วมาเสียวขึ้นเซ็นก็ทบหนาจากของอาแก้ว
ปู
ฮะ
ปู อีหยังอยู่ทั้งหัวเจ้า
เอียงก่ะ
เจ้าอีหยังมาตั้งทั้งหัวเจ้า
มงกุฎ แก้วหนัง
จ้า ปูก็มาจากชื่อแก้วอ่ะ
โอ้ยกระดับปูแล้วปูนั่นมีจักรยานทิพย์ตัวละ
จักรยานทิพย์เป็นยังไง
ยานเทียบยานเทียบยานเทียบ
ยานทิพย์
ท่านทิพย์
ปูนั่นไม่ยานทิพย์เป็นตัวแก้ว
บอกปู
ปูหัวไหลไปนั่นอีกจะไปขอหลอดมึงมาขามาตีเขาตัวแก้ว
ป้า ป้าปูว่าไหนนะ
ปูพระแล้วมึงมาพอปูมือนี้นะเดี๋ยวปูที่ซอยมึง
จ้ะ โอ้ยอย่าข่มใจอะไรนั่นปาก
จะเลือกแปลงบ้านมาทำไม นะ
โอ้
เดี๋ยวไปนั่งอยู่มังหันไหนเดี๋ยวปูที่ซอย
ไปนั่งทำไมปู
เออมึงไปก่อน เดี๋ยว
เดี๋ยว
สีละสี่สิบ เจ็ดสิบให้ผู้ใด
หลังจากนั้นนั่งพระฤาษีก็เลยบอกให้แก้วนามาไปได้ยุบภูมิใหม่ ดียุบภูมิใหม่ ภูมิใหม่ทางศาลา หลวงตาหลวงตาทนไม่ไหวหลวงตาได้ห้องกันบอกแห้งว่าเจ้าที่นางนางก็ถือว่าจ้างจริงน้องน้อยน้ำตาพลอยก็มาเป็นสาวชาว
โอ้ ยเท่านั้น จะผักพ่อผักแมวอย่างนี้นี่ มันโดนยังไงอย่างนางอ้อยจับพระมันเหลือง
ปู มวนเนี่ยปู
มันเป็นยังไงนี่
เป็นน้ำเจ้าเนาะจะพาเต้น
เต้นยังปูไปเต้นปูทำข้องใจ
เพิ่นบอกว่าอย่าเต้นมันผิดศีล
ว่าได ได้
ได้เฮ็ดหยังสัน
ไม่แล้ว
ออกกำลังกายเพราะเราไม่เป็น
ในขณะนั้น อีนางแก้วจึงสงสัยพระฤาษีเหลือเกิน เห็นอยู่ตรงหน้านี่มันนกคอแมวหรือเห็นเสือคือ อีนางแก้วลุกขึ้นทันที ย่างมาใกล้ๆพระฤาษี ย่างมาใกล้ๆพระฤาษี ไกลเข้ามาประมาณนี้ฝ่ามือใส่กระแตหูพระฤาษี
โอ้โอ้เอาแก้ว มันก็สิตกอีเอาพักเอาได้ครับไปได้สิแก้ว
เพิ่นบอกให้เล่นตามบทแหม
มึงอย่าเด้อกูภาคเด้อภาคสองภาคสามเขา
โอ้
เดี๋ยว
มันบ่สมจริงเมื่อกี้มันตกคอยบวชตกแห้งๆกว่านี้เพิ่นว่า
เอาไหมเจ๊
เอาไหมเด้อปู
เอา
จากนั้นอีนางแก้วตกฤาษี
มันทนแล้ว
โอ้เพิ่นบอกว่าเอาอีกแค่นึง
ไปไปนะเอาอีกแค่นึงหูกูไม่ได้ยินพอดีจ้ะ
เออ
พนักไม่เกิน
จ้า ไม่ได้ไปง่ายหรอก
เจ็ดสิบ ขอบพระคุณจ้า
ให้เที่ยเดียวรถไอ้
หลังจากนั้นพระฤาษีก็เลยจะให้พร
จะพึ่งเขา อาพนมมือขึ้นที่แก้วผู้ที่เสียงให้เจ้าเป็นหญิงสวยสดงดงาม
จ้าปู จ้า
โอมในท่านของพระฤาษีในท่านของพระฤาษี โอ้ย โยกหาพ่อหาแม่มึงสินั่งเนาะ เดี๋ยวข้าหนึ่งมันจะมาจบ โอมเสียงฟ้าผ่าเปียง ผ่าเปียง ผ่าเปียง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  อืม ตามที่คาถาของกูแล้วกูเรียนมานี่ตั้งว่าจักปีกูสามารถเสกให้คนกลายเป็นหญิงสวยสดงดงามได้อืมพี่น้องถาเบิ่งเด้อกูนี่เฮ็ดได้บ่ทุกสิ่งทุกอย่าง
สวมบทบาทแก้วนามาหรือแก้วมานี่ในฉากนี้มอบหมายหน้าที่กับนางเอกสาว อ๋อมแอมละไมแสงทองเพชรบ้านแพง
อืม
ปู
อืม
นามาแก้วไปใส่
ก็ต้องถามหามันดอกลูก
เป็นไปได้ที่ไหนนี่ปู แก้วงามบ่จ้า ปู
อืม
เบิ่งผิวของแก้ว มันคือขาวปานหยวกแบบนี้จ้ะปู
บังคับจะไหนกูเป็นคนพอกแขนให้มึง
ปูกับว่าไป โอ้ย
ขึ้นไปนั่งที่ดี
แก้วงามบ่จ้าโอ้ย
แก้วนางลง มึงที่หมุนในอย่างนางลง
ปู สุดคือสีคือกันแท้มื้อนี้
นั่นล่ะถึงจะมาเนี่ยกูแบมือมาลูก หลวงปู่มีของพิเศษที่จะให้
ของวิเศษ
ท่านเจ้า อืมท่านเจ้าอยากเป็นหญิงสวยสดงดงามแบบนี้ให้เจ้าตั้งจิตตั้งใจที่ฐานเอาผู้ที่ตั้งชื่อว่าแก้วมานี่ท่านเจ้าอยากเป็นกลับไปเป็นนาหมา
หน้ามา
เออก็ให้เจ้าตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอาแต่ว่าเจ้าจะเป็นชายหนุ่มชายราชกันเจ้าก็ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอาชายหนุ่มชายราชกันผู้ที่ตั้งชื่อให้ว่าพามณี อ่ะเดี๋ยวกูจะมีของเส้นหนึ่งมาให้อีก
หลังจากนั้นหลังจากที่แก้วมณีได้ของวิเศษของหลับคาแล้ว
เอ๊ะ เอา